ม้วนละไปที่นี่ <laughs> แม่อ่านน้องมาถึงแล้วนะ ทับทิมบอกมือ ทับทิม บอกมือ บอกมือเร็วบอกมือบอกมือ bye bye แม่อ่าน <laughs> เล่นอันแรกเลย มาหมุนจะอ้วกแล้ว <laughs> อีกไม่กี่นาที เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กิ๊บจะลงแล้วถ้ามันหมุนไปถึงตรงนั้นแม่ไม่ไหว ย้ายนางอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวหนูจะลงไป เดี๋ยวหนู
ก็ให้น้องตาถ่ายรูปให้ก่อนน้องตาถ่าย
ว่าเด้อ อ่า เจอยายด้วย <laughs> ไม่ไหวแล้วจะลงแล้ว ทับทิม น้องทาน
กรุณาตรวจเช็คทรัพย์สินของท่านก่อนลุกออกจากที่นั่งให้เรียบร้อย สยามปาร์คซิตี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการ
ปล่อย
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในครั้งต่อไปค่ะ
<laughs>
Please check your belongings before leaving the ride. Thank you for visiting us today.
ลงค่ะลงค่ะ